นะเป็นข่าวสูญเสียอีกแล้วนะครับเป็นข่าวสูญเสียอีกแล้ว นะก็เมื่อคืนนะหลายคนคงหลับไปแล้วล่ะนะผมก็ทำงานก็หลับไปแล้วประมาณ5 ทุ่มนะฮะ5 ทุ่มนะครับก็23 นาฬิกาประมาณ 23:13 นาที นะวงการสงฆ์ก็สูญเสียพระเกจิอาจารย์ชื่อดังไปอีกรูปหนึ่งนะครับ นะอาลัยพระเกจิดังอีสานใต้หลวงปู่รอดวัดโคกกรมละสังขารนะครับนะท่านดังเรื่องตะกรุดสีผึ้งแล้วก็พระสมเด็จเนี่ยโด่งดังมากนะครับ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เวลา 23:13 นาทีนะครับแวดวงสงฆ์สูญเสียพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นะพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ของ อีสานใต้ไปอีกหนึ่งรูปพระครูอาภัสธรรมคุณหรือหลวงปู่รอดอาภัสโลนะครับวัดโคกกลมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ มรณภาพด้วยโรคชราที่โรงพยาบาลพนมดงรักรวมสิริอายุ 77 ปี 55 พรรษา หลวงปู่รอดอาภัสโรท่านมีนามเดิมว่าบุญรอดทไลลำเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2488 ตรงกับวันขึ้น9ค่ำเดือน 2 ปีชวด พื้นเพเป็นชาวบ้านระกาไก่สอน อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์บิดามารดาท่านชื่อนายฉิมและนางระเมียดทะไรรำเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้อง3 คนในวัยเยาว์มีสุขภาพไม่แข็งแรงมารดาจึงตั้งชื่อว่าบุญรอด ครั้งอายุ5 ขวบมารดาจึงไปแจ้งเกิดให้ เมื่ออายุ13 ปีท่านได้บรรพชาที่วัด สิรินทรารามมีพระครูอรุณสาธุกฤษ นะเป็นพระอุปัชฌาย์วันที่17 พฤษภาคม พ.ศ. 2514 เข้าพิธีอุปสมบทที่พัทธสีมาวัดสิรินทรารามอยู่ที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์โดยมีพระครูอรุณสาธุกิจเป็นพระอุปัชฌาย์เจ้าอธิการแก่นสารธรรมสาโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระครูธรรมทัตวิมลเป็นพระอนุศาสนาจารย์ได้รับฉายาอภัสโร หลังบวชแล้วหลวงปู่รอดได้เรียนวิชาตำรับตำรายาสมุนไพรแบบโบราณจากพระเกจิอาจารย์3 รูปคือหลวงตาโต๊ะหรือพระครูอรุณสาธุกิจพระวชาหลวงปู่ชิดหรือพระครูวิชิตธรรมคุณวัดบ้านลำดวนและหลวงปู่ลิมรัตนมุนีวัดอุทุมพรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ สมุนไพรนานาชนิดนะท่านไปแสวงหามาจากป่าลึกตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรักษาโรคมะเร็งโรคเบาหวานและอาการปวดเมื่อยจนมีความเชี่ยวชาญ กระทั่งหลวงปู่ได้รับรางวัลมากมายด้านการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคดังกล่าวท่านเดินธุดงค์ไปในป่าลึกชายแดนไทยกัมพูชาทั้งยังเคยไปจำพรรษาที่ปราสาทตาเมืองแล้วก็ปราสาทตาควายก่อนนี้หลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่วัดละไกนะวัดละกาไกสอนอยู่ที่สุรินทร์นะมี นะแก๊งมอด ไม้ลักลอบตัดไม้พยุงที่วัด โคกกรมชาวบ้านจึงนิมนต์ให้มาอยู่ที่วัดนี้จนถึงปัจจุบันนอกจากนั้นท่านยังมีความใฝ่รู้ร่ำเรียนจนจบนักธรรมเอกด้านการปกครองสงฆ์ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดโคกกลมแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลโคกกลาง ลำดับสมณศักดิ์ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครู ชั้นสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลในราชทินานามที่พระครูอาภัสธรรมคุณ เมื่อวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2553 สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์มีมติถวายปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ให้กับหลวงปู่รอดนะครับถวายท่าน สำหรับวัตถุมงคลรุ่นแรกสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500 เช่นตะกรุดสีผึ้งและพระสมเด็จแจกจ่ายให้ญาติโยมข้าราชการทหารตำรวจทหารปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จนเป็นที่ยอมรับทำตะกรุดรุ่นรอดปลอดภัยแจกจ่ายให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน บนถนนทางหลวง 24 จำนวน 4,000 ชุดเพื่อเตือนสติให้ผู้ขับขี่มีความปลอดภัยในการเดินทาง เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2552 มีผู้ต่อคิวรับวัตถุมงคลต่อคิวยาวกว่า 5 กิโลเมตรสร้างความฮือฮาไปทั่ว ในเดือนมีนาคมในปีเดียวกันศิลปินและนักแต่งเพลงเพื่อชีวิตแอดคาราบาวยังได้แต่งเพลงชื่อเพลงหลวงปู่รอดถวายท่าน หลวงปู่รอดท่านเทศนาเตือนสติลูกศิษย์ว่าสมัยนี้ญาติโยมโดยเฉพาะพ่อแม่ลูกเข้าวัดก็มักแต่มามือเปล่า จะมาอาราธนานิมนต์พระไปงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่และงานพุทธาภิเษกจะต้องแต่งขันห้ามาด้วยนี่ท่านบอกไว้อย่างนั้นนะครับ นะก็หลวงปู่รอดนะผมได้มีโอกาสเจอท่าน บอกตรงๆนะ เพียงครั้งเดียวจริงๆนะครั้งเดียวจริงๆผมไปเจอท่าน นะในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล นะที่สุรินทร์นั่นแหละ นะครับไปเจอท่านแล้วผมเห็นท่านแขวนพระสมเด็จนะครับ นะแขวนพระสมเด็จอยู่ในคอท่านผมก็เลย เรียนถามท่านบอกว่าเป็นพระสมเด็จรุ่นไหน ท่านบอกเป็นพระสมเด็จที่ท่านสร้างเองซึ่งเป็นเนื้อว่านทั้งนั้นเลย เพราะท่านเก่งว่านนะว่านมีเยอะมากที่ท่านเอามาผสม หลวงปู่รอดท่าน เวลาท่านนั่งนะฮะ นั่งปกอธิษฐานจิตวันนั้นผมสังเกตเห็นท่านนั่งสวยมาก นะนั่งท่านั่งเนี่ยสวยมากนะครับ นั่งคล้ายๆกับเจ้าคุณนอแต่ว่าไม่เหมือนนะไม่เหมือนมีความแตกต่างจากเจ้าคุณนอแต่ว่าท่านั่งคล้ายกันแล้วนั่งแล้วก็นั้นนั่งนิ่งมาก นะ แต่ว่า เวลาที่ท่านจะลุกเนี่ย นะเกจิหลายท่านเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้าถามว่าท่านมีอาการปวดเมื่อยไหมผมว่ามีนะ แต่ท่านสามารถจะสกัดนะหรือ ไม่ให้เกิดความปวดเมื่อยได้นะครับ เวลาถ้าท่านนั่งสมาธิเนี่ย ท่านจะนั่งนิ่งไม่มีการอย่างผมเนี่ยเวลาที่ผมไปนั่งเนี่ยแป๊บเดียวผมต้องสลับขาละแป๊บเดียวเหน็บชากินแล้ว นะนั่งไม่ได้อย่างท่านนะแต่ท่านนั่งได้อย่างวันนั้นเนี่ยท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกหลวงปู่รอดเนี่ย ท่านนั่งนิ่งมากปรากฏว่า เขานิมนต์ท่านดับเทียนชัยท่านต้องนั่งอยู่สักพักหนึ่งนะ นั่งอยู่สักพักหนึ่งอ่ะพอให้คลายก่อน นะให้เส้นคลายก่อนท่านถึงจะนั่งจะยืนขึ้นมาดับเทียนชัยได้ไม่งั้นเนี่ยท่านยืนไม่ได้ นะหลวงปู่รอดก็นี่นะท่านก็ ละสังขารนะละสังขารไปแล้วนะครับ นะก็หลวงปู่รอดวัด โคกกรม นะอยู่ที่สุรินทร์นะครับก็สูญเสียพระเกจิอาจารย์ชื่อดังไปอีกรูปหนึ่ง นะขอน้อมส่งหลวงปู่รอดสู่นิพพานครับสง่าเลยครับถ้านั่งท่านนะถ้านั่งท่านสวยนะ ถ้านั่งท่านสวยมากนั้นถ้านั่งแต่ละองค์เนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยถ้าให้ผมนั่งพับเพียบนะท่านรู้ไหมตัวผมไม่ตรงอ่ะนะมันเอียงแบบจะล้มอ่ะ นะก็คือว่ามันแบบกระดูกมันนะเวลานั่งเนี่ยนะถ้านั่งทับขาก็ไม่ได้นั่งพับเพียบก็ต้องนะต้องเอนแบบโอ้โหเหมือนจะล้มอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้อ่ะมัน ไม่ตรงอ่ะนั้นผมเนี่ยบอกตรงๆนะผมนั่งลำบากมากเลยถ้านั่งแบบนั้นแต่ว่าหลวงปู่รอดท่านนั่งสวยมากนะผมไปเห็นแล้วท่านนั่งสวยจริงๆเวลาท่านนั่งเนี่ย นั่งตรงแล้วนั่งสวยนะ ก็ นะมีที่ผมชื่นชอบว่านั่งสวยเนี่ยนะมีอยู่องค์หนึ่งก็คือเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์อันนั้นท่านนั่งสวยมากนะนั่งสวยมากแล้วท่านก็นั่งท่านั้น นะสวยนะครับนี่ก็นะก็สูญเสียพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะอีสานใต้นะครับหลวงปู่รอดวัด โคกกรมนะครับสุรินทร์นะก็ลูกศิษย์ลูกหานะก็อาลัยท่านนะ